สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ไปให้ฟางบัวกันอีกเหมือนเดิมครับผม ไป ออกเดินทาง มาดักจะมาดัก เฮ้ยเด็กเดียวละแม่ปูน รอแล้วรออีก รอกินฟาง รอกินฟางบอก นะจำได้จะมั่งสิ เฮ้ยไอ้ เด็กก็บอกกับรถสบายไว้กู เอาดีจะมั่งสิ ไปได้บุญทันมาด้วยเองมาด้วยเหรอ เบิบเบิบ บรรยากาศช่วงปฏิบัติ ประมาณตีห้าหกโมงวัดแนวโบสถ์ ก็บรรยากาศเนาะหมู่สระวัด เวียสรงเวียสเรวัด อันนี้กัดให้เรียบร้อย นั่นอีมาด้วยอีกมาด้วย อีสเบอร์มาด้วย บัด วีจมองโมโกยกันไว้บัด ไปตัวเล็ก ตัว ไปกันไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้บัดแม่ของบนจะมาไอ้กูกระใบรุยให้บัดกับภารกิจช่วงปรึกนี่ ก็บรรยากาศเชียบัดแม่ของบน สดชื่นครับตื่นเช้ามาบัด ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ช่อง ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ครับกับบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ครับผม ใส่ฟางให้บัวครับ